แฟนทั่วโลกบอกรักหนุ่มฮอตมิวศุภศิษฏ์ด้วยของสุดอลังการในวัน 520 วันบอกรักจีน ขึ้นแท่นหนุ่มฮอตและมาแรงมากๆในนาทีนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาววายทั่วเอเชีย มิวศุภศิษฏ์เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสอยู่ในสื่อตลอดและตอนนี้ชื่อเสียงของเขาดังไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยเท่านั้นไปไกลถึงระดับเอเชียแล้วโดยเฉพาะแฟนๆ ชาวจีนที่คอยรักและ support กันตลอด อย่างล่าสุดเนื่องในวัน 520 ซึ่งเป็นวันบอกรักของชาวจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 20 เดือน 5 ของทุกปี งานนี้แฟนๆ ชาวจีน และแฟนคลับทั่วมุมโลกต่างทยอยส่งของขวัญมาแสดงความรักให้หนุ่มมิวอย่างมากมาย โดยงานนี้หนุ่มมิวก็ได้เปิดสตูดิโอต้อนรับของขวัญกองโตที่แฟนคลับส่งมาบอกรักพร้อมใจติดแฮชแท็ก #MoIsLuvFiveTwo และแฮชแท็ก Happy 520 Loving Mew พุ่งแรงติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว